สวัสดีครับ Resin Monkey นะฮะ คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องการเจาะรูของงาน Resin Printing ของเรา อย่างที่รู้กันนะครับ งาน Print Resin เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราจะทำ Hollow Hollow คืออะไร ก็คือเป็นการทำกลวง เห็นนี้ไหมฮะ ข้างในเนี่ยมันจะกลวง เหตุผลที่หนึ่งที่เราจะต้องทำกลวงเนี่ยก็คือ หนึ่ง มันเปลืองเรซินนะครับ บอกง่ายๆเลยมันเปลืองเรซินเพราะว่าถ้าปริ้นตันไปเนี่ยกินเรซินเยอะมากนะฮะแล้วก็งานก็จะหนักด้วย มันจะปริ้นให้สวยยากอ่าคำถามต่อมาอ้าวแล้วเราเจาะรูเพื่ออะไร เหตุผลแรกก็คือเจาะรูเพื่อให้น้ำเรซินเนี่ยมันไหลออกมาถูกต้องไหมเพราะว่าถ้าเราทำกลวงไปเสร็จปั๊บมันไม่มีรูระบายนะครับเราต้องเจาะรูให้มันระบายอันนี้คือเหตุผลแรก เหตุผลที่สอง อันเนี้ยสำคัญมาก หลายคนประสบปัญหานี้มาพอสมควรเลย ก็คือ suction cup ถ้าเป็นผู้หญิงจะเรียกว่า suction ค่ะ นอกเรื่องแล้ว ทีนี้คำถามต่อมาก็คือเราทำ hollow แล้ว แล้วเราจะเจาะรูตรงไหน ตำแหน่งของรูสำคัญมากๆ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ลึกให้ละเอียดเลยว่า suction cup เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง เกิดขึ้นอย่างไร และเราจะหลีกเลี่ยงมันได้ยังไง เดี๋ยวผมจะทำการปริ้นโมเดลตัวอย่างที่เป็น suction cup ให้ดู เรามาที่หน้า slicer กัน เดี๋ยวอันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะฮะ ผมจะเลือกมาหนึ่งโมเดลที่เป็นทรงกลมเลย อ่า อันนี้เป็นลูกบอลของแคมี่นะฮะ นี่ ทีนี้เนี่ยมันตันอยู่ใช่ไหมเราก็ทำกลวงก่อน นอกเรื่องนิดนึงนะ wall เนี่ยไม่ควรต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า นะ หนึ่งจุดห้า กำลังดี แล้วก็ถ้ามันมีเนื้อที่ตรงกลางเยอะๆเนี่ยควรใส่ infill ด้วยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กำลังดี มันจะได้ดาม นะอ่ะโอเค เข้าเรื่องกันต่อ เราทำกลวงเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ต้องเจาะรู ถูกต้องไหมเจาะรูเนี่ยก็แล้วแต่ สาม มิล สี่ มิล ห้า มิล หรือ สิบ มิลก็ได้ อันนี้แล้วแต่ แต่ไม่ควรต่ำกว่า สองจุดห้า หรือ สอง มิล แต่ว่าถ้าโมเดลไหนที่มันจำเป็นที่ต้องแบบต่ำกว่านั้นก็ก็ช่วยไม่ได้นะ <laughs> มันก็ต้องก็คือพูดง่ายๆอย่าเล็กเกินไป เพราะว่าเรซินมันจะไหลออกยากนะครับ เพราะอย่างที่รู้เรซินเรามันมีความข้นอยู่เล็กน้อย ถ้าเล็กไปมันจะไหลออกยาก ทีนี้ผมจะเลือกไว้ที่สัก สามจุดห้า แล้วกัน สิ่งที่ถูกต้องเจาะรูอย่างถูกต้องควรจะอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุด หรือใกล้ในจุดที่ต่ำ เพราะอะไร เดี๋ยวผมจัด support ลูกรั่วก่อน เพื่อเป็นตัวอย่าง auto support แล้วออกมาเป็นแบบนี้ไม่ดีนะ อย่าทำตาม อันนี้ตัวอย่างเฉยๆนะครับ ตอนที่ปริ้นเนี่ยเราปริ้นคว่ำหัวถูกต้องไหมน้ำเรซินเนี่ยอยู่ข้างล่าง ตอนปริ้นมามันปริ้นอย่างนี้ มันค่อยๆขึ้นมา ถูกต้องไหม Suction cup เกิดจากยังไง เห็นไหมมันไม่มีรูระบาย มันเกิดแรงดวบ <laughs> อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน Suction cup แปลว่าอะไร มันเกิดแรงดวบสุญญากาศ พอมันดึงขึ้นปุ๊บเนี่ย มันเกิดแรงดวบขึ้นมา เดี๋ยวผม insert คลิปให้ดูแล้วกัน อ่า อันนี้เป็นช่องของ Mark Rhodes นะครับ ยกตัวอย่างให้ดู เพราะว่าผมว่าจะทำแต่ว่ามันจะน่าจะเลอะเทอะ มีตัวอย่างในเน็ตให้ดูแล้ว นะครับ อ่า โอเค มาไปดูกันเลย
Silicon.
อันนี้จะเป็นอ่างของเรา อ่างเรซินเนี่ยแหละ อ่า ทีนี้เขาก็จะทำการเทน้ำเข้าไปเป็นตัวอย่างเหมือนกับน้ำเรซินของเรานั่นแหละนะ
Just using water.
If I place this represents
อ่า เห็นนี้ไหมครับ เขาเอาถ้วยมาละเนี่ยที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าถ้าปริ้นไปแล้วเราไม่เจาะรูมันจะเกิด suction cup เกิดขึ้น อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่เปรียบเทียบได้ดีเลย ดูต่อนะ
Object being printed. If I place this object against the bottom of the vat, look what happens.
อ่า อันนี้คือตอนที่เรา print layer นั้นๆ build plate ของเราเนี่ยจุ่มลงไปที่อ่างเรซินแล้วฉายแสง ณ ตอนที่มันดึงขึ้นมาเนี่ย สิ่งนี้จะเกิดขึ้นถ้าคุณไม่เจาะรู
It sticks.
เห็นไหมมันจะดวบ
And
มันเกิด suction cup เหมือนกับอะไร เหมือนที่ดูดซ่วมเลย เห็นไหม
the reason behind this sticking is pretty straightforward.
ทีนี้ปัญหาที่ตามมาคืออะไร อย่างแย่ก็คือโมเดลคุณหลุด ต้องไหมฮะ เพราะมันต้องใช้แรงดึงที่มันเยอะมาก หรืออย่างที่สอง support คุณแข็งแรงมาก มันดึงขึ้นมาได้ แต่โมเดลคุณจะไม่เนียน ณ ตรงนั้นเนี่ยที่เกิด suction cup เนี่ย โมเดลจะไม่เนียน อ่ะ อันนี้ให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ตอนที่ปริ้นและเกิด suction cup อันนี้เป็นช่องของ Lychee เป็น slicer outsource อีกโปรแกรมหนึ่งนะนะ น่าจะคุ้นเคยกันอยู่ แต่ผมไม่เคยใช้อะนะ อ่า อันนี้เขายกตัวอย่างได้ดีนะ เดี๋ยวมาดูกัน
Are you still having failed prints?
เนี่ย เห็นไหมอย่างที่ผมบอก เห็นไหมโมเดลมันดูดเลย อ่า แล้วถามว่า เอ้า แล้วทำไมไม่เริ่มดูดตั้งแต่ต้นๆตรงนี้ล่ะ เพราะว่าณตอนเนี้ย ณตอนที่ปริ้นมาเรื่อยๆตรงเนี้ย support เรายังไหวอยู่ไง มันยังไม่เกิด suction cup ที่มันใหญ่ แต่พอถึงจุดละ suction cup เริ่มใหญ่เข้า support เอาไม่อยู่ มันลาก่อย <laughs> มัน bye bye อ่า เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูต่อ
Lychee has the solution. It may be because of your hollowed stutue and money, but the suction cup effect that comes with it is not
เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ที่เขาดึงขึ้นมา เดี๋ยวผมย้อนให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ขนาดเขาใช้มือนะ เขายังดึงออกมายากเลย นี่ ดูนี่นะ
and money, but the suction cup effect that comes with it.
เห็นไหม เห็นไหม เพราะฉะนั้น support ก็เอาไม่อยู่ <laughs> อันนี้อธิบายคร่าวๆไปละ ทีนี้สิ่งที่ถูกต้องคือยังไง เราต้องไปเจาะในจุดที่ต่ำที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เนี่ย เรา เรากดไล่ตรงนี้เอาก็ได้ เห็นไหม เห็นแถบตรงนี้ไหม อันนี้คือการปริ้น ค่อยๆปริ้นเข้ามาเรื่อยๆ แถบเนี้ยผมจะใช้บ่อยมาก เราก็เจาะตรงนี้ อันนี้รูแรก คำถามต่อมาคือ ถามว่ารูเดียวพอไหม มันเพียงพอนะ แต่จะให้ดีควรจะเจาะรูที่สองไว้จุดเหนือสุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ ดอกจันนะ เท่าที่เป็นไปได้ ทำไมผมพูดงี้ เพราะโมเดลบางโมเดลเนี่ยมันเจาะจุดสูงสุดไม่ได้ เพราะว่ามันไปโดน detail ของโมเดล มันไปโดนรายละเอียด เราจะมาอุดทีหลังเนี่ย มันก็จะลำบากละนะครับ เหตุผลว่าทำไมต้องเจาะรูที่สอง มันปริ้นอย่างนี้ถูกต้องไหม นี่นะ ปื๊ดขึ้นมาอย่างนี้ ทุกๆ layer ของเราเนี่ย มันก็โดนจุ่มน้ำเรซินถูกต้องไหมครับ เพราะมันต้องดึงขึ้นดึงลงในการปริ้นทีนี้พอมันมาถึงจุดสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่มีรูตรงเนี้ย น้ำเรซินมันก็จะขังอยู่ตรงนี้บ้างนะครับ จะสังเกตได้ ถ้าคุณเคยมีประสบการณ์ปริ้นมาก่อนนะ จะสังเกตได้ว่าถ้าคุณปริ้นเสร็จปั๊บเนี่ย แล้วคุณถือ plate เหล็กออกมา แล้วก็คุณหงายมาดูงานของคุณเนี่ย จะมีน้ำจอกจอกจอกออกมาเลย อันนี้คือเหตุผลก็คือคุณไม่ได้เจาะจุดสูงสุด แต่หลายคนก็ถามว่าพี่ครับ ผมเนี่ยมันเจาะรูจุดสูงสุดไม่ได้เลยครับพี่ เพราะว่ามันเป็นอ่าอย่างเช่นหัวคนอย่างเงี้ย อ่า ผมพอมีตัวอย่างอยู่ นี่ นะอย่างเช่นอันนี้อ่าเป็น Siri หัวของ Siri Hello Siri โทรศัพท์ทำงานเฉย เห็นนี้ไหมครับ จุดต่ำสุดบางจุดเนี่ยนะ มันเจาะรูยาก ถ้ารูมันเล็กเนี่ยก็เน้นหลายรูหน่อยนะฮะเนี่ยถามว่าตรงนี้เกิด suction cup ไหม เกิดนะ แต่ว่ามันน้อย เห็นนี้ไหมครับ มันน้อยไปไม่เป็นไร พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บเนี่ย มันเชื่อมกับรูตรงนี้ละ โอเค ไม่มีปัญหาปุ๊บ เห็นไหมฮะ เราเจาะไม่ได้ ยังไงก็เจาะไม่ได้ เจาะหน้าผากเหรอ ก็ไม่ได้ กิน detail มันก็ไปโดนอีก พอปริ้นเสร็จปั๊บเนี่ย เรซินก็จะอออยู่ส่วนตรงนี้ ถามว่ามันเอฟเฟกเกี่ยวกับงานไหมเอฟเฟกว่างานจะออกมาไม่ดีไหม ไม่เอฟเฟกนะครับ มันจะเปลืองเรซินเล็กน้อย ถ้าคุณกลัวว่ามันจะเปลืองเรซินเนี่ย คุณก็จับมันหงาย แล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำเรซินลงไปในอ่างหน่อยแล้วกัน เท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะไปปริ้นตัวอย่างที่แย่ก่อนแล้วกัน อ่าเดี๋ยวผมจะตั้งใจปริ้นให้ดูเลยว่า suction cup มันเป็นยังไง อย่างที่ผมบอกเนี่ยต้องเจาะรูข้างล่างใช่ไหมอ่าโอเค ผมไม่เจาะ ผมมาเจาะกลางๆ นี่ผมมาเจาะส่วนกลางๆนี้ เจาะข้างบนด้วยก็ได้ แต่ข้างล่างจะไม่เจาะ สิ่งที่เกิดขึ้น suction cup เกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้ละ นี่ เดี๋ยวจัด support ก่อน จัด support เนี่ย เดี๋ยวผมต้องจัดให้มันแข็งแรงกว่าเดิมด้วยนะเนี่ย อ่า นี่จัดแบบซัวๆใส่ heavy ไปด้วย <laughs> เพราะว่า มันเป็น suction cup ผมไม่อยากให้หลุดไง จริงๆเนี่ยอันอันนี้คือการจัด support ที่ผิดนะ อย่าทำตามนะ ผมใส่ให้มันเหนียวแน่น เพราะว่ามันเกิด suction cup เดี๋ยวมันจะหลุด ผมไม่อยากให้มันหลุด เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเกิด suction cup แล้วไม่หลุดเนี่ย แบบไม่หลุดเนี่ย ผิวตรงเนี้ยมันจะเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวไปปริ้นกันเลย อ่ะปริ้นเสร็จแล้ว นี่หน้าตาแบบนี้เห็นไหมเห็นอะไรที่มันแตกต่างกันไหมชัดเจนเลยทำไมมันเกิดขึ้นงี้ อ่านี้ Remote Air เป็น build plate นะ นี่มันปริ้นออกมาเป็นแบบนี้ถูกต้องไหมฟืดถูกต้องไหมครับผม ทีนี้ตรงเนี้ยพอไม่มีรูปุ๊บ เกิด suction cup พอมันมาเจอรูปุ๊บ hooray suction cup หายไปละ ก็เลยปริ้นเนียนเลย แต่จะสังเกตได้นะเดี๋ยวผม ให้ส่องไปใกล้ๆตรงนี้ เห็นแถบตรงนี้ไหมเนี่ยตรงเนี้ยแถบข้างในตรงเนี้ยมันยังเกิด suction cup น้อยๆอยู่นะเนี่ยมันมันยังพอเนียนอยู่ แต่พอ suction cup มันเริ่มมากขึ้นมากขึ้นปุ๊บเนี่ยมันเริ่มสากละมันเริ่มไม่เนียนละ จนมาถึงเจอรูปุ๊บก็นะอย่างที่ผมบอกก็เนียนหมดเลย ทีนี้ถามว่า suction cup เกิดอะไรขึ้นตรงนี้ เนื่องด้วยมันต้องใช้แรงดึงที่มันเยอะมาก พอแรงดึงที่มันเยอะปุ๊บเนี่ยโมเดลมันเคลื่อน พอโมเดลมันเคลื่อนปุ๊บ พอ layer ถัดไป มันก็จะไม่อยู่ที่เดิม มันจะเคลื่อนไปเล็กน้อย มันเลยทำให้ผิวเนี่ยเป็นแบบนี้ ถ้าหนักๆเลยเนี่ยจะขึ้นเป็น layer shift เลยนะครับ layer shift คืออะไร คือมันไม่ตรงกันเลย คือมันแบบไม่ตรงกันเยอะมาก อันเนี้ยมันยังพอตรงกันอยู่ เพราะว่าผมอย่างที่ต้นคลิปเนี่ย ผมยัด support ไปแน่นหนามาก medium กับ heavy เข้าไปแน่นหนามากๆ แต่ถึงจะแข็งแรงยังไงเนี่ย ถ้าเกิด suction cup มันก็จะเกิดแบบเนี้ย ผิวที่มันไม่สม่ำเสมอกัน ทีนี้ผมพอมีตัวอย่างที่ผมเคยได้อัดคลิปเก็บไว้อยู่ ของงานเก่าๆที่ผมเคยจัด support ไว้นะ แล้วก็มาปริ้นสมัยที่ผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะนะ อ่านี้อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างดีเลยเห็นไหมครับ เกิด suction cup อ่าข้างบนตรงนี้เนียนเลย แต่ทำไมข้างล่างตรงนี้มันเป็นผิวไม่เนียน การจัดวางงานเนี่ยมันจะวางวางไว้เฉียงนี้ไง วางไว้เป็นแบบนี้ แต่ตอนที่ปริ้นเนี่ยมันเป็นแบบนี้ ถูกต้องไหมตรงนี้มันไม่มีรูระบาย หลังจากเจอรูระบาย มันไม่เกิด suction cup ละ มันเนียน เห็นไหมมีอีกโมเดลหนึ่งนี่ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นส่วนสะโพกของตัวชุนหลีนะครับ นี่ผมวางไว้อย่างนี้ นี่ อ่า นี่วางไว้ประมาณนี้ เนี่ย อันนี้คือ plate เหล็กของเรา นะครับ อันนี้จุ่ม เนี่ย ดึงขึ้นดึงลงเงี้ยนะ ฟึบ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 นะ เห็นนี้ไหมครับ เนี่ย เป็นรอยไม่เนียน เพราะอะไร ไม่มีรู เนี่ย เรามันเพิ่งมาเจอรูตรงนี้ มันปริ้นออกมา ฟึบฟึบ แล้วก็เจอรูระบายตรงนี้พอดี ปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นก็เนียน นะ basic คล้ายๆกันเลย เพราะฉะนั้นคุณควรเจาะรูตรงไหน คุณควรเจาะรูแรกตรงนี้ คุณจะเจาะรูเพิ่มตรงนี้ตรงไหนก็ได้ แต่ว่าอันเนี้ยสำคัญ เพราะว่าคุณวางไว้แบบนี้ ถูกต้องไหมรูมาเร็วยิ่งดีคำว่ามาเร็วก็คือ layer ชั้นแรกๆ layer ที่ใกล้กับ build plate หรือ plate เหล็กของเรามากที่สุดเนี่ยมันก็จะไม่เกิดผิวที่ไม่เรียบ นี่ก็เหมือนกันย้อนย้อนนิดนึงเนี่ยเราปริ้นอย่างนี้ถูกต้องไหมเห็นนี้ไหมอ่าข้างล่างเนี่ยไม่ได้เจาะไว้ สิ่งที่เราต้องเจาะคืออะไร ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้นี่เห็นไหมมันก็จะใกล้นะครับช่วงแรกๆเนี่ยถึงจะไม่มีรูมันก็ยังไม่เกิด suction cup เนี่ยมันยังเนียนอยู่เห็นนี่ไหมเนี่ยจากตรงนี้นี่ระยะประมาณเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมันยังเนียนอยู่ แต่พอหลังจากนั้นน่ะมันไม่เนียนแล้ว เพราะว่าถ้วย cup ที่มันเกิดขึ้นน่ะ suction cup effect ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันใหญ่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ให้มันใกล้ที่สุด ใกล้ layer แรก ๆ ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ ก็ขยับขึ้นมาหน่อยนิดเดียวได้ ถ้ามันเกิด cup เล็ก ๆ ถ้วยเล็ก ๆ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าถ้วยใหญ่ๆเห็นไหมจากตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเอฟเฟกต์ละ อ่ามาดูตัวอย่างงานสักหนึ่งงานแล้วกันที่ผมจะจัดมา นี้เป็นน่าจะเป็นหนึ่งต่อสี่ทีฟ่านะฮะของทาง Gem Body อ่ะอย่างฐาน basic ง่ายๆนะฮะอยู่ต่ำสุดแล้วก็สูงสุดเห็นนี้ไหมถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปการจัดฐานวางยังไงให้ฐานเรียบแล้วก็ประหยัดเรซินด้วย ย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะครับ ขาก็เห็นไหมเจาะรูปกตินะข้างล่างแล้วก็ข้างบนนี่เห็นไหมมันก็ช่วยให้เรซินไหลออกได้อ่ะอย่างยกตัวอย่างอ่ะอย่างผม ผมเนี่ยบอกเลยจัด support ยากมากนะเพราะ detail มันเยอะ detail มันคือทุกจุดเลยนี่เห็นไหมจุดต่ำสุดตรงนี้นะครับแล้วก็จุดสูงสุดไม่เชิงสูงสุดด้วย แต่อันเนี้ยมันก็โอเค พอให้เรซินไหลออกพอได้ แต่มันจะออยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมส่วนบนสุดจะออยู่ตรงนี้ แต่หลีกเลี่ยงไม่ได้จุดบนสุดเนี่ยมันเป็น detail ทั้งนั้นเลย หัวหัวก็ simple ง่ายๆเห็นไหมจุดต่ำสุดจะฝั่งนี้ก็ได้หรือฝั่งนี้ก็ได้นะครับเนี่ยจุดบนสุด อันนี้โชคดีหน่อย เพราะว่าเขาแยกผมกับหัวออกมา ซึ่งขอบคุณมาก ผมบอกก่อนเลย ขอบคุณ artist ที่ได้แยกผมกับหัวออกมา เพราะว่าทำสีง่ายขึ้นเยอะนะฮะเนี่ยจะเจาะตรงนี้ก็ได้เจาะเนี่ยนะมีที่เจาะเยอะเลย พอมีผมกับหัวแยกรองเท้าอย่างเงี้ย จุดบนก็จะเลี่ยงยากหน่อย ถ้าเป็นรองเท้า เรซินก็อาจจะออยตรงนี้หน่อยนะครับแต่ก็นิดหน่อยนะฮะมันเนื้อที่ไม่ได้เยอะอะไร จุดล่างสุดก็นี่เห็นไหมผมไว้ตรงส่วนข้างหน้าเลย มันจะได้เจอเร็ว ฟืดมานี่เนี่ยเจอเร็วอ่าแต่นี่นอกเรื่องนิดนึงเห็นไหมอะไรที่ชิ้นบางๆอย่างเงี้ยที่เจาะไปแล้วไม่คุ้มอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเจาะมันนะเนี่ยไม่ต้องเจาะนี่ผมนี่ก็ไม่ได้เจาะเพราะมันบางนะเนี่ยอย่างนี้ก็เหมือนกันแขนอย่างเงี้ยฟืบเจาะไปด้านข้างเจาะด้านข้างอย่างนี้ก็ได้ตรงข้อต่อเห็นไหมมันก็จะรูเร็วเนี่ยแต่เนี้ยจริงๆอันนี้ปอยผมปอยผมของทีฟ้าเนี่ยจริงๆอันนี้ไม่ต้องเจาะก็ได้นะแต่ผมก็เจาะไปเนี่ยอันนี้จะมีเรซินขังอยู่ส่วนตรงนี้เพราะปลายเจาะไม่ได้ถูกต้องไหมอ่าเกือบลืมอันนี้นิดนึงโมเดลบางชิ้นเนี่ยมันมีจุดเริ่มที่แยกกันนะอันนี้เป็นตัวเด็กคิวปิดของโมเดลอโฟรไดตี้นะฮะเคยเคยทำไฟล์แจกไปนะอันนี้เห็นนี้ไหมจุดเริ่มเนี่ยมันแตกหน่อเป็นสองอันสามอันด้วยซ้ำเท้าขวาหนึ่งก้นสองเห็นนี้ไหมแล้วก็ตรงนี้นิดหนึ่งเท้าขาแต่ตรงนี้ก็ suction cup นิดหน่อยก็เคก็ไม่เจาะก็ได้ไม่เจาะก็ได้ฝั่งเท้าซ้ายของน้องเขาอันนี้เป็นที่รู้กันยังไงก็ต้องเจาะอยู่แล้วแต่ทำไมเราต้องเจาะตรงนี้ด้วยเพราะอันเนี้ยก็เป็นจุดเริ่มอยู่เหมือนกันมันคือจุดเริ่มนะครับก้นซ้ายกับก้นขวาเราต้องเจาะด้วยอันนี้เป็นข้อดีนิดนึงเพราะว่าก้นเขาเรียบถูกต้องไหมพอเราปริ้นเสร็จแกะ support ออกเรามาโป๊ปิดได้นะเพราะผิวเรียบผิวเรียบมันเก็บงานง่ายเอาเรซินโป๊ไปเสร็จปั๊บเราขัดก็เรียบถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นงานบางงานเนี่ยพอคุณหามุมการจัด support ของคุณได้แล้วเนี่ยคุณก็ต้องมาไล่ด้วยเพราะว่าจุดเริ่มของโมเดลอาจจะไม่ต่อกันนะเห็นไหมนะอาจจะเกิด suction cup แยกกันได้เข้าใจเนาะประมาณนี้ส่วนรูที่สองเนี่ยก็เรียบร้อย detail ทั้งนั้นเลยเจาะไม่ได้โอเคประมาณนี้โอเคครับผมก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันก็จะปีใหม่แล้วนะครับคริสต์มาสเสร็จปั๊บก็จะปีใหม่นะครับก็ขออวยพรให้ปริ้นงานไม่ fail ไม่มี layer shift มาแทรกซ้อน นะครับถ้าใครทำธุรกิจเกี่ยวกับงาน figure ก็ขอให้ขายดีๆนะขอให้ขายงานได้เยอะๆนะโอเคครับผมสวัสดีครับ